ตัวนี้คือพ่อพันธุ์นะครับ ตีหูอาชีพนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น สายของท่านสสนะครับ มดส้มบวก สาวทับต่อแดงครับ ตัวนี้ ตัวนี้ขอแบ่งจาก พี่ชายมานะครับ เป็นลูกผสมนะครับ พม่าบวกก่อย โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ